สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะ นะคะ คลิปนี้นะคะ มาเจอกับป้านาถรอบดึก ไลฟ์นี้นะคะ เจอกับป้านาถรอบดึก กลับจากตลาดไทค่ะ วันนี้ป้านาถไปตลาดไทนะคะ วันพฤหัส นำสิ่งที่ได้จากตลาดไทมาให้ชมกันนะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยค่ะ อันนี้จะเหรียญไม่มีอะไรมากนะคะ ได้ของมาไม่เยอะนะคะ แต่จะมาให้แบ่งปันกันรับชมค่ะ จะมี เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ จะไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็มีคุณค่านะคะ ของไม่เยอะแต่ของก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าอย่างเช่นเนี่ยค่ะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อเห็นไหมคะเหรียญครุฑค่ะ ครุฑ10 บาท2สีนะคะป้านาถรับซื้อ100 บาทค่ะ เหรียญละ100 บาท วันนี้ก็มีท่านที่นำมานะคะ1เหรียญ2เหรียญเห็นไหมคะ3เหรียญก็มีมาเรื่อยๆเนาะ4 5 6 7 8 9ค่ะ มีมา10เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ครุฑ10 บาท2สีเห็นไหมคะ มีมาวันนี้นะคะ10เหรียญนะคะทั้งสิ้นนะคะ ก็รับเงินไปนะคะ เฉพาะครุฑนี่ก็ 1,000 บาทนะคะ10เหรียญหน้าเหรียญ100ค่ะ นำมาขายก็รับเงินไปนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าเหรียญ100รับเงินไป 1,000 บาท แล้วก็มาเหรียญนี้ค่ะเหรียญ10 บาท10 บาท รัชดา10 บาทเล็กอะค่ะเหรียญ10 บาทเล็กรัชดานะคะ มีมากี่เหรียญเนี่ย จำไม่ได้ละ ไม่ได้ดูบิน4เหรียญเจอ4เหรียญค่ะ4เหรียญเหรียญ150ก็400 500 650 600 บาท เหรียญละ150 บาท600 บาทค่ะ แล้วก็มีเหรียญ ซุปเปอร์มด ค่ะเหรียญทองแดงซุปเปอร์มดเมื่อก่อนเหรียญนี้เคยแพงมากเลยนะคะเคยราคาถึง600 บาทป้านาจำได้500-600 บาท ค่ะ เหรียญทรงเรือใบ ค่ะ คือเราจะเรียกกันว่าเหรียญซุปเปอร์มด เหรียญทรงเรือใบ หลายคนคงจำได้งานแข่งขันเหรียญเนี่ยสวย ได้มาอีกเมื่อ2 วันก็ได้มาแต่ ไปหมดแล้ว เหรียญสมเด็จย่า วันนี้มีคนมาขายของตอนกลางวันก็มีแต่ไม่สรุปเพราะว่าเขาไปฟังมาว่าของเขาอะของอะเหรียญอะจะราคาแพงมากราคาสูงมาก ที่ป้านาถรับซื้ออะมันไม่ใช่ราคาที่เขาคิดที่เขารู้มาค่ะ ไม่มีการซื้อขายกัน สวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคุณลุงวัด คุณธวัชนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเนี่ยที่ป้านาบอกว่าสวยเห็นไหมคะสวยจริงๆอ่ะ เนี่ย สมเด็จย่าแล้วก็ รัชกาลที่8รัชกาลที่9จริงๆค่ะเขาคิดว่าของเขาที่เก็บไว้อะราคามันสูงป้านาก็บอกไปราคานี้นะก็บอกชี้แจงไปรับเท่านี้เท่านี้เท่านี้จะขายก็ขายไม่ขายก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เขายังไม่ขาย เพราะเขาจะรอขายเป็นเหรียญเป็นหมื่น อันนี้สวยสมเด็จย่าเฉลิมพระเกียรติพ.ศ. 2542อันนี้เป็นบล็อกกระสาบบล็อกกระสาบอ่ะเขาทำเหรียญทำงานดูแบบเรียบร้อยเนียบอะค่ะคมชัด นะคะบล็อก สวยคุณภาพดีอะ บล็อกกระสาบคือดีเลยแหละ เนี่ย ภาพชัดถึงจะเล็กก็ชัด แล้วก็มาเหรียญนี้ พระเทพ เนี่ยค่ะโรงเรียนในร้อยจปร พระเทพที่พระองค์ที่สอนโรงเรียนสอนทหารโรงเรียนจปรเขาจะเขียนว่าที่เหรียญนะคะที่เหรียญตอนออกตอนนั้นคนจองเยอะมากเลยเหรียญนี้ได้รับความนิยมนะคะช่วงที่เหรียญออกใหม่ๆอะค่ะ พลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะด้านหน้า ส่วนด้านหลังเขียนว่า ทรงรับ ราชการครบ กี่ปีก็ไม่รู้มองไม่เห็น เขา ครบ อะไรกี่ปีนั่นแหละ โรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้าพ.ศ. 2523 ถึง 2558 23 ถึง 58 นั่นแหละจำนวนปี ข้างหลังก็จะมี โรงเรียนในร้อยตอนที่อยู่ที่อะไรนะที่ แถวที่กรุงเทพอะมัคควานเหรอหรืออะไรเนี่ยที่โรงเรียนในร้อยอะนะแล้วก็อันโน้นก็คือที่ เขาชะโงก ค่ะ สวยเหรียญนี้ตอนที่ออกใหม่ได้รับความนิยมสูงนะคะมีราคาอยู่เหรียญเนี้ยพระเทพ ทรงสอนจปรอันนี้ก็อันนี้หลวงทรงเรือใบนะคะซุปเปอร์มด ก็มีเหรียญอะไรอีกอ่ะแล้วก็มีเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญลูกเสือ เหรียญพระราชทานลูกเสือ พระราชทานลูกเสือปี 06 หลังสว สว นี่คือพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ เหรียญพระราชทานลูกเสือชาวบ้านปี 06 ค่ะ สมัยโน้นที่มีการขัดแย้งกัน มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งพวก พระองค์ก็ทรงกำเนิด ตั้งกำเนิดลูกเสือชาวบ้านเพื่อความรักสามัคคีของชาวบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้มีการแตกแยกค่ะ เนี่ยก็ทำเป็นลูกเสือสมัยก่อนเขาจะภาคภูมิใจมาก รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะเนาะ เขาไปฝึกลูกเสือชาวบ้าน เขาจะ โอ้โห มีความภาคภูมิใจมากที่เขาเป็นหนึ่งในแบบ ในลูกเสือ ลูกเสือชาวบ้าน ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าพระราชทานค่ะ สว ปี 06 ค่ะ อันนี้คือเป็นเหรียญแปลก คือเหรียญไม่ตัดขอบค่ะ เป็นเหรียญลูกเสือไม่ตัดขอบ หลังสว สว คือพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ แล้วก็มีเหรียญอะไรล่ะ WHO มาเหรียญหนึ่งเนี่ยค่ะ ของที่ได้วันนี้นะคะ ก็เอามาให้ชม WHO นี่คือเป็นเหรียญ 1 บาท ตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญ 1 บาทนะคะ เป็นเหรียญหายากของเหรียญ 1 บาท เป็นเหรียญหายากนะคะ แต่ไม่ใช่ราคาแพงสุดค่ะ ราคาแพงสุดก็จะเป็นอะไรนะ เสด็จนิวัตรพระนคร ทั้งที่จำนวนผลิตตั้ง 4 ล้านเหรียญ อันนี้ผลิตล้านเหรียญนะคะ WHO ค่ะ WHO เหรียญ 1 บาทที่ระลึกจำนวนผลิตเพียง 1 ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะ เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับหนึ่งของเหรียญ 1 บาทที่ระลึกค่ะ